มาแล้วค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆเข้าบ้านนะคะ วันนี้มาหาเห็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีสมาชิกทั้งหมดเข้าบ้าน เขาอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี้แล้วไปไหนก็ไม่รู้ นี่ค่ะ ขึ้นค่ะ นี่คือทาสหมานะคะ <laughs> คนรักหมาเอ้ยตัวนั้นไม่ไปหรอ ตัวที่เอาเราให้ไปเข้าไปในบ้าน เขาจะไม่ไปอ่ะ ตัวนั้นน่ะ เอาเหรอ เอาหาทำเลตัวนั้นน่ะมาเกรงใจเพื่อนเหรอ เอา นี่ค่ะ เอมาสิ ไปแล้วค่ะ
แม่สิพามันสิ่งลงโน่นเด้อทีนี้
เราก็สิ่งดอกเราก็ระวังอยู่
โอ้
โอ๊ย
ตัวนั้นนั่งอยู่เทิงเบาะ เบาะ VIP
ปิด ปิด <laughs> เอ้ยน่ารัก
ดูตัวนั้นจะเป็นลูกรัก
เออ
นั่งบนเบาะตรงนั้นเลย
ไอ้สวย ไอ้สวยเป็นลูกรัก
หยุด
โก้ น่ารักอ่ะ ไม่สวย ที่แปลงนี้สวยมาก
เนี่ยไปเติมลมใหญ่นั่นน่ะ
จ้า
ลงแบนบ่พ่อ แบน จ้า
ความจะได้กินเบียร์ก็เติมก่อน <laughs> ถ้าไปเติมบ้านพ่อมันจะได้กินเบียร์ต่อ แม่แกก็รักของแกนะครับว่า6 ตัวไม่ถือว่าน้อยนะเอ เยอะมากเลยนะ แล้วพวกนางก็เรียกขึ้นรถได้เร็ว แม่บุตรซิ่งมากเลย แกโคตรซิ่งเลยดูดิ ดูดิ